สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับเจ้าสัตว์ทั้งหลายแหล่กันนะครับ พร้อมจะมาเปิดกล่องใหม่ด้วย นี่ก็คือเจ้าไดโนเสาร์ออกไข่นั่นเองโอ้มันมีหลายแบบนะครับเนี่ย ดูสิ โอ้แต่วันนี้เราได้แบบนี้มานะครับเราจะมาเปิดดูกันเลยนะครับ ว่าด้านใน เป็นอย่างไรนี่ได้เป็นสีส้มนะครับ เราต้องต่อหางนะครับ ต่อหัวนะครับ ใส่ถ่านตรงนี้นะครับเราใส่ถ่านมาเรียบร้อยนะครับ3ก้อนตอนเราไปซื้อที่ร้านแสดงว่าเจ้าของร้านลองให้นี่นะครับ เปิดกล่องมาเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้เอ้าแต่ไข่หายนะครับ จริงๆมันต้องมีที่ออกไข่ตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหมแต่วันนี้ไข่หายไม่เป็นไร เราจะ เอาตัวอื่นมาเปิดด้วยนี่ นะครับโอ้ตัวนี้มีไฟที่ตาสวยงามมากเลยนะครับ มี3สีเลยสีเขียวน้ำเงิน แดงนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ crocodile นี่ อีกัวนา นะครับ โอ้มันวิ่งท่าวิ่งเหมือนกันเลยดูสินะ ต่อไปนี่ก็คือเจ้าไทรเซราทอปสีแดงเอ้ยมีไฟด้วย นี่ก็ไทรเซราทอปสีส้ม นี่ก็ elephant ช้างตัวใหญ่นี่ ว้าว เท่มาก ส่วนเจ้านี่ก็ dinosaur สีเขียวสไปโนซอรัส นี่ก็ duck ก็คือเจ้าเป็ดน้อยนั่นเอง นี่ crocodile คนถอยนะครับ แล้วนี่ก็ม้าโพนี่ นี่สไปโนซอรัส สีเขียวตัวใหญ่ โอเคสำหรับวันนี้ ลาเพื่อนๆไปก่อน เจอกันใหม่งวดหน้านะครับ บ๊ายบาย